ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมตำนานเสียงทองผู้พลิกโฉมวงการเพลงไทย คุณดนุพลแก้วกาญจน์ หรือที่ทุกท่านรู้จักกันดีในชื่อแจ้ ศิลปินผู้มากความสามารถ ทั้งในฐานะนักร้อง นักแต่งเพลง และนักดนตรี เขาคือหนึ่งในตำนานของวงการเพลงป๊อปและสตริงของไทย ที่สร้างสรรค์ผลงานอมตะมากมาย ทั้งในนามของวง Grand X และในฐานะศิลปินเดี่ยวผู้บุกเบิก จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ขวัญใจในคอฟฟี่ช็อปสู่ขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศ คุณแจ้ดนุพลเกิดเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้ศึกษาจากโรงเรียนวัดเขมาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เขาเริ่มสนใจดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก โดยเริ่มต้นเล่นโฟล์กซองอย่างจริงจัง ในสมัยเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย หลังจากจบมศปลาย การเส้นทางอาชีพนักร้องของเขาเริ่มต้นที่ร้าน Love Coffee Shop ชั้น สี่ ของสยามเซ็นเตอร์ โดยค่าจ้างเพียงชั่วโมงละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถ เขาก็ไต่เต้าจนมีรายได้สูงถึงเดือนละ สี่หมื่น บาท ซึ่งถือเป็นรายได้ที่มหาศาลในยุคนั้นเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปแสดงที่ร้าน Birthday อยู่ชั้นด้านล่างของโรงหนัง President และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต สู่การก้าวไปเป็นนักร้องนำวง Grand X
Everything a man want to do. I could never see tomorrow.
ความสามารถในการร้องเพลงโดยเฉพาะการถ่ายทอดบทเพลงของวง Bee Gees ได้ออกมาอย่างโดดเด่น และก็ทำให้แจ้ดนุพลได้รับการทาบทาม ให้เข้ามาร่วมวง Grand X วงดนตรีขวัญใจวัยรุ่นที่กำลังโด่งดังสุดขีดในยุค แปดสิบ
ก็ไปทำนาคำแรงมาเหงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาว
โดยทางผู้จัดการวง Grand X ได้มาทาบทามเพื่อเข้ามาแทนที่คุณจำรัดเสวตาพรที่ได้ลาออกไป แม้เงินเดือนที่ได้รับจากวงจะน้อยกว่าที่ Coffee Shop แต่คุณแจ้มองเห็นโอกาสและชื่อเสียงที่จะตามมาในอนาคต
ดวงวิญญาณที่ขาดนั้นคือเธอ ใครเล่าเอ่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างอนาคตอันล้ำค่ามากกว่า
ซึ้งหรือไม่ซึ้ง ซึ่งก็แล้วแต่เธอ เพียงอยาก
คุณแจ้ได้เข้าร่วมวง Grand X ในอัลบั้มชุดที่ สี่ ชุดเขิน
รักเธอหรือดีหัวใจฉันนั้นไม่กล้า อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง
โดยมีเพลงกล่อมรัก
รักกันทุกชาติไป ฟ้าดินอวยชัย ให้รักของเรา
ซึ่งเป็นเพลงแรกที่เขาร้องบันทึกเสียง โดยในช่วงแรกนั้นคุณแจ้ยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซิงเกิลเพลงหัวใจมีปีก
ความรัก ชุ่มชมล้น ไปมอบให้เธอ แม้จะอยู่แสนไกล ในสี ก็ยังบิน จิตจะวินตราตรึงซึ้งใจ อยากเชยชิด นวลน้องนอนเคียงไกล พี่กลัวใคร ขวาเอาไปแนบคอ ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะปกปีกบินไปคว้าโจ โอบกระซิบ แนบเนื้อรวมห้อง รักสองเรา คงสุขนิรันดร์
ก็ได้สร้างชื่อให้เขาในบทบาทฐานะนักร้องนำอย่างมาก
ตามมาด้วยอัลบั้มบันทึกการแสดงสดที่หอประชุมจุฬาซึ่งเพลงพบรักได้ตอกย้ำความสามารถของเขาในฐานะนักร้องยอดเยี่ยมที่ครองใจแฟนเพลงจนถึงทุกวันนี้
รัก คือการค้นพบ เป็นจุดจบ
จุดสูงสุดของวง Grand X ในยุคที่มีแจ้เป็นนักร้องนำคืออัลบั้ม Grand เอ็กซ์ โอ
ชูช่อ รออรุณเหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยา
ที่สามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านตลับ ซึ่งถือเป็นประวัติการณ์ในยุคนั้น
ลาก่อนความรักจากเธอคนดี ลาก่อนจาก
Grand X ในยุคนี้ได้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการเพลงไทย ด้วยบทเพลงอมตะภายใต้น้ำเสียงอันทรงเสน่ห์ หล่อ ทุ้ม นุ่ม แฝงลุกอ้อนขยี้หัวใจของแจ้ อาทิเช่น เพียงสบตา
พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่น
เพื่อน เชื่อฉัน
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง
บริสุทธิ์ และอีกมากมาย
หลังจากร่วมสร้างตำนานกับ Grand X มายาวนาน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แจ้ดนุพลตัดสินใจแยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว ในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อสานฝันของตัวเองกับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกที่มีชื่อว่าฝันสีทอง ภายใต้สังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น
จงใครครวนหัวใจใครเล่าใคร ไหนกันแสงรัก
ด้วยความเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งแห่งยุคสมัยนั้น และฝีมือการร้องและแต่งเพลงที่ไม่ธรรมดา ทำให้อัลบั้มฝันสีทองได้รับการจับตาเป็นพิเศษ
ฝันลำเอียง ไม่เหมือ ความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์
และเขาก็ไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวัง อัลบั้มนี้สามารถฉีกหนีความเป็น Grand X และใส่ความเป็นตัวตนของแจ้ดนุพลลงไปได้อย่างยอดเยี่ยม กลายเป็นแนวทางดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฝันสีทองได้ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ทำยอดขายได้ถึง หนึ่ง ล้านตลับ
โดยมีนักดนตรีเล่น backup ให้ในนามว่า วงพลอย ประกอบไปด้วย คุณโอม ชาตรี คงสุวรรณ มือกีตาร์ แซกโซโฟน คุณเหม อนุสาร คุณดิลก มือเบส คุณรัก เล่นกีตาร์ คุณติ๊กชิโร่สิริศักดิ์ นันทเสน ตีกลอง คุณมืด ไข่มุก เพอร์คัชชัน คุณอภิชัย เย็นภูลสุด คีย์บอร์ด คุณอิสรพงษ์ชุมสาย ณ อยุธยา คีย์บอร์ด คุณสมบูรณ์ สุทธิสัตตะบุตรสุ คีย์บอร์ด คุณจิ๊บ วสุ แสงสิงแก้ว ร้องนำวงพลอย เล่นคีย์บอร์ด
นับเป็นนักร้องคนแรกของประเทศไทยที่สามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านตลับได้ทั้งจากผลงานในฐานะนักร้องนำของวง และจากผลงานเดี่ยวของตัวเอง แจ้ดนุพลได้รับฉายาว่าเสียงหล่อทะลุล้าน ซึ่งบ่งบอกถึงพลังเสียงและความสามารถในการร้องเพลงที่โดดเด่นของเขา ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เขาได้ออกมาเปิดค่ายเพลงของตัวเองชื่อ Internal ซึ่งมีศิลปินคุณภาพหลายท่าน อาทิคุณเฮนรี่ ปรีชาพานิช
ได้หนได้ผู้ชาย ศักดิ์ศรีไม่ตาย ไม่ใช่โชคร้าย
คุณปุ้มอรวรรณเย็นพูนสุข และคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆ
ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แจ้ดนุพลได้เปิดร้านอาหารชื่อบ้านแสนรัก บนถนนเลียบทางด่วนรามอินทราขาเข้าเมือง คุณแจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ ยังคงเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ยอมรับในฐานะศิลปินคุณภาพ ที่มีความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัว ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรีรุ่นหลังเสมอมาครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะ นึกถึงเพลงไหน หรือมีเพลงอะไรในใจของพี่แจ้ ที่สุดของแจ้ ช่วยมาแชร์ หรือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันครับ และตกหล่นอย่างไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เยอะมากสำหรับข้อมูล และถ้าท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ